มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งไข่ครับ เพิ่นว่า
ไข่อีหยังล่ะลูก
เพิ่นว่าเป็ดไข่ เลี้ยงเป็ดไว้นะครับ นี่
ว่าแต่เป็ดบ่ไข่
เป็ดพันธุ์ไข่ มันมาไข่ถิ่มไว้นะครับ ฟัง
ทายเอาโตมันไง
นี่จ้ะ
โอ้เป็นหั่งเลย หั่งเป็ดเลยนี่
นี่ตานใดมานี่เก่าแล้วนี่
คุณนะ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่
เป็ดพันธุ์ไทย
เอ้า ปานเพิ่นว่าเป็ดมันบ่ไข่จักเทื่อเพิ่นว่า
นับเบิง
แต่แท้มันมาไข่ถิ่มไว้ในป่า
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
สิบสาม
ปลาเต็มเลย
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
มีไข่ไหมบ่
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดลูก
บ่แม่นสิมีหลายหั่งอยู่บ่ จะเห็น
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ปลา
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกฟองค่ะทุกคน
โอ้ยยี่สิบหกฟอง
เดี๋ยวนี้อีหยังก็ออกแต่หกเนาะลอตเตอรี่ก็ออกหก
พุ่นนะ
ยี่สิบหกฟอง
เพิ่นว่าเป็ดเพิ่นบ่ไข่จักเทื่อเพิ่นว่าแต่แท้มันมาหลีไข่ครับ
ขายเอาแม่มันแน่คุณลอยน้ำนะห้อย
<laughs>
ห้อยขายเอาแม่
หือ
เกือบได้สามสิบหน่วย
มันแน่
ครับพูนครับเป็ดพันธุ์ไข่ ตัวนี้เป็ดพันธุ์เนื้อเป็ดเทศ เป็ดเหลือจักโตกับพันธุ์ไข่
นี่มันเหลือจะมันเสียสองโตหมากินมัน
โอ้
มันไป
พุ่นนะ อยู่ฟังสาครับทุกคน
มันเอาไป
บ่เน่าบ่แม่
เอาไปเฮ็ดโลนเอาไปเฮ็ดกินเลยเด้อเอาไปต้มกินโลน
มันบ่มีตัวผู้ หรือมันสิเป็นลูกอยู่จังแม่
บ่บ่เป็นหรอกมันมีเป็ดเถอะ
มันมีเป็ดบรรดาที่เป็นตัวผู้ดิ
บ่บ่มี
หน่วยใหญ่อยู่
บ่มีเป็ดตัวผู้ตายเบิดล่ะ
ยังดีๆอยู่
อืม
บ่เสียง่าย
ปาด
มันบ่เสียง่ายดอก
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย นี่ครับสา เลี้ยงเป็ดไว้เลี้ยงปลาไว้นะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง